โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไอซ์พามา เอาไอซ์ปิดซึ่งประตูไม่สนิท อีกแล้วเป็น blooper อ่ะวันนี้นะคะไอซ์พามาที่ Shabby Chic Club นะคะ ก็เป็นเขาเป็นสตูดิโอเนาะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ถ่ายภาพด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่มีขายของเนาะ ก็จะมีทั้งของจุกจิกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมหวานด้วยนะคะ แล้วเขาที่พิเศษอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะมีชุดให้เปลี่ยนเนาะ เห็นบอกว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยค่ะเขามีการสะสมคอลเลคชันชุดอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างยาวนานเนาะ ก็ให้เราเปลี่ยนถ่ายรูปได้นะคะ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ส่วนแรกนะคะที่เข้ามาแล้วจะเจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ ของขายเนาะเขาก็จะมีของจุกจิกขาย ซึ่งมันดูไม่ออกเลยว่าเขาขายดูเหมือนแบบของประดับตกแต่งเนาะจะมีตั้งแต่น้องหมวกนะคะ คือคราวนี้เขาจะเป็นเอ่อสินค้าจากภายนอกที่เข้ามา featuring เนาะก็จะมีหมวกมีของน่ารักน่ารักนะจะเป็นผ้าเอ่ยแมสเขาก็มีขายนะตัวนี้ สวยมีอะไรอีกอะคือทุกอย่างเขาจะเข้าธีมกันไปหมดเลยนี่ก็เป็นแบบพวกเครื่องอะไรเงี้ยอุ้ยหนักมากเลยน่ารักสวย แล้วก็จะมีเป็นแบบของประดับตกแต่งเนี่ยเขาก็จะไว้ทำพวกงานผ้างานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นพวกเออเป็น charm เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัว wax seal ด้วยคือทุกอย่างดูแบบเป็นแบบแนวเดียวกันไปหมดเลยคือร้านนี้เขาตกแต่งสวยมากชอบมากเลย ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นของขายเขาก็จะมีติดป้ายราคาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเขามีโปรโมชั่นว่าถ้าสมมติเข้ามาเช็คอินเนี่ยเขาจะมีให้ตัว artichoke tea นะคะ ก็จะเป็นน้ำชาเนาะเลือกได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเราสามารถแบบว่า customize ได้เลยว่าอยากจะใส่นมใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะก็จะเป็นขนมนิดหน่อยที่ทางร้านมีไม่ซ้ำกันแต่ละวันก็แล้วแต่ว่าทางร้านเขาจะมีเสิร์ฟให้เป็นอันไหนบางบางวันก็อาจจะไม่ได้มีเนาะอันนี้เป็น extra ขึ้นมาค่ะ บรรยากาศตรงคาเฟ่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยรอบๆเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของชุดให้เปลี่ยนเนาะเขาก็จะมีให้เลือกด้วยกันหลายชุดมากเลยนะส่วนใหญ่ก็เป็นสไตล์นั้น เนี่ยตัวอย่างก็เช่นเนี้ยชุดขาว สวยมาก ก็มีหลายสีนะส่วนใหญ่มันจะเป็น earth tone นะคะเพราะว่ามันก็เป็นธีมของร้านเขาเนาะเนี่ยสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็มี เขาอลังการมากสีฟ้าก็มีนะโทนดินดิน เขาจะเป็นชุดแนวนี้หมดเลย เดี๋ยวลองดูกันว่าไอซ์จะเลือกชุดไหนใส่บ้าง นอกจากนี้นะคะ นอกจากในส่วนของคาเฟ่เนี่ยที่ร้าน Shabby Chic Club เขาก็จะมีบริการอีกสองอย่างนะคะ อย่างชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นบริการเช่าสตูดิโอถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้เนาะ
นอกจากในส่วนของสตูดิโอแล้ว ชั้น สอง ยังเปิดให้เช่าพื้นที่สำหรับการจัด handmade งานเวิร์กช็อป รวมทั้งในอนาคตก็ plan ที่จะเปิดเวิร์กช็อปของทางสตูดิโอเองนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากเพจ Official ได้เลยค่ะ สำหรับชั้น สาม จะเป็นการให้บริการ Lolita Makeover จะมีชุดให้เราเลือกเช่าได้นะคะ หลายเกรดด้วยกันเนาะแล้วก็จะมีบริการเสริม เช่นบริการการแต่งหน้า บริการเช่าวิกผม บริการเช่าขนตาปลอม รวมทั้งมีบริการพิเศษ สามารถเช่าชุด lolita เหล่านี้เนี่ยไปใช้ถ่ายนอกสถานที่ได้นะคะ โดยในบริเวณชั้น สามเนี่ยจะแบ่งออกเป็นด้วยกัน สาม โซนค่ะ ส่วนโซนห้องนอน โซนห้องเนอร์เซอรี่แล้วก็โซนห้องน้ำนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง เซโลวีน ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไอซ์คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ